เอาแล้วของจริง เมื่อเพจดังออกมาโพสต์ฟาดดราม่าจนหน้าสั่นหลังมีบางคนมองว่านนกุลแอปทักษอร ไม่เหมาะสมกัน หลังจากที่นักแสดงหนุ่มมากฝีมือ อย่างนนกุลชานนท์ได้ออกมายอมรับแล้วว่าคุยกับนางเอกสาวแอป ทักษอรจริงแต่ยังไม่ขอใช้สถานะแฟนส่วนระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยา ยันว่าติดจรวดแน่นอนงานนี้ทำเอาแฟนๆที่คอยจับตามองค์ความสัมพันธ์ จับจิ้นคู่นี้ให้เปลี่ยนเป็นคู่จริงต่างกรี๊ดลั่นกันสนั่นแถมยังคอมเมนต์กันรัวๆอาทิ ขอบคุณนนกุละนะคะที่มา confirm ว่าผอยอทุกคนทุกวัยมีสิทธิที่จะพบความรักที่ดีและ ผู้ช่วยที่ดีที่เห็นคุณค่าในตัวผอยอยกระดับมาตรฐานผู้ช่วยที่ดีเลยนะคะ และอีกมายกมายแต่ไม่วายมีดรามามองว่าแอปนนกุลดูไม่เหมาะสมทำเอาเพจดังขาเมาส์อย่างเจ๊มอย108ออกมาฟาดแทนจนหน้าสั่นไปตามตามกันเพจดังไม่ทนฟาดดราม่าแอปนนกุลล่าสุดเพจดังเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวกลางโซเชียลเอาไว้ว่าบางทีหัดยินดีกับคนอื่นบ้าง มันง่ายจะตายไปนะนี่แหละคือสิ่งที่แม่แอปนนกุลคิดมาตลอดว่า ถ้าเปิดตัวคบกันมันต้องมีดราม่าใดๆแน่และมันก็จริง อายุห่างกันเกินไปผิดหวังกับแอปมากเลิกติดตามและปล่อยให้ผู้ใหญ่กับเด็กไปคบกันแต่แม่แอปเลือกที่จะคิดบวก.เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์คนทั้งโลกคนอื่นจะมองยังไงไม่สำคัญนั่นคือปัญหาของเขา เราทำหน้าที่ของเราแล้วเรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุด บางคนบอกว่าพี่ทิมดูเหมาะสมกว่านั่นนี่บลาบลาน้อยกว่าน้อยกว่าเมืองคะ เหมาะสมกันไหมไม่ใช่คำถามที่ต้องตอบเราเลือกคนที่ชอบไม่ใช่คนที่ใครว่า ใช่เราควรเคารพการตัดสินใจของแม่แอปน้อยกว่าน้อยกว่าชีวิตที่มีพร้อมทุกอย่างแล้ว วันนี้ก็แค่อยากมีรักที่สบายใจแค่นั้นเองอนาคตจะเป็นยังไงช่างมัน แต่วันนี้ความสุขอยู่กงหน้าก็คว้าไว้สิ ปีหน้ารักของเขาทั้งคู่จะสดใสมากนะแบบนี่ล่ะครับแฟนผมแบบเต็มปากเต็มคำด้วยรัก